นะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตติดหวยนะครับสำหรับช่องชีวิตติดหวยนะครับก็สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะสำหรับ คนชอบนะครับคนชอบเล่นหวยนะครับ สำหรับช่องผมนะครับจะมีหวยนะครับเป็นแนวทางนะทั้งหมด3หวยนะครับก็จะมีหวยฮานอยหวยไทยหวยลาวนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมคิดหวยไหนนะครับก็ request กันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราจะเจอกันเหมือนเดิมอยู่ในคลิปหวย ฮานอยนะประจำวัน เสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับเมื่อวานเราได้ตัวไหนนะครับเรามาย้อนดูกันก่อนนะครับ สำหรับผลหวยนะครับผลหวยเมื่อวานนะครับออก 996 ครับออก 996 ข้างล่าง 83 นะครับ เมื่อวาน 996 83 นะครับ ก็เมื่อวานเราได้นะครับเราได้เด่น 6 และ 5 นะครับเด่น 5 กับ 6 นะครับเข้าไปที่ ตัวเด่นนะครับข้างบนนะครับเด่น 6 บนนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะครับก็จะเข้าไปที่ 6996 นะครับ สำหรับตัวจับคู่นะครับก็ผมปรับมาให้แล้วนะครับตอนนี้ใครจะตามก็ตามได้นะครับแล้วก็ฮานอยนะครับฮานอยตัวเด่นนะครับตอนนี้ เข้าดีนะครับเข้าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ จากที่เดทเทสมานะครับก็มีหลุดไปประมาณ3วันนะครับก็ตามนี้นะครับไม่ได้แต่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าให้เห็นตั้งแต่แรกๆนะครับแต่เพิ่งมาวางให้ไม่กี่วันนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่19นะวันเสาร์วันนี้นะครับเราจะได้ค่ากับข้าว กันหรือเปล่านะครับก็ จะอยู่กันในคลิปหวยฮานอยนะครับฮานอยนะครับ ฮานอยนะครับ ฮานอยวันที่นะครับวันนี้วันที่19นะครับ19เดือน2นะครับ65นะครับ จะได้ตัวเด่นนะครับ5ตัวเด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตัวจับคู่ตัววิน5ตัวนะครับก็ตัวจับคู่นะครับเอาไปจับคู่จะได้0 1 2นะครับแล้วก็ เลข3ครับแล้วก็เลข4นะครับ0 1 2 3 4นะครับเอาไปเป็นตัว จับคู่กับตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเด่นของช่องผมนะครับก็เหมือนกันทุกหวยนะครับก็จะมีแค่2ตัวเด่นนะครับ ก็จะฟันให้นะครับก็ ตัวฟันให้ไม่ใช่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ฟันก็ต้องติดตามก็ต้องลองเอาไปเล่นกันดูนะครับไม่ใช่ว่าผมจะแม่นอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นแค่ ตัวที่วงให้นะครับก็เป็นแค่ความชอบส่วนตัวนะครับคิดว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับก็ลองเอาไปเทียบนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเสียงฝนเข้าหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ อันนี้ถ่ายของวันที่18นะครับประมาณช่วงเย็นๆนะครับก็ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ2ตัวนะครับก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดคอมเมนต์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้เด้งนะครับ ก็มานะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับจะได้ตัวเด่น2ตัวนะครับสำหรับคลิปหวยฮานอยนะครับตัวเด่น2ตัวของเรานะครับวันนี้ได้นะครับเด่น2นะครับแล้วก็เด่น3นะครับเด่น2และเด่น3นะครับ ก็ได้เด่น2ตัวนะครับเดี๋ยว สำหรับผมนะครับวันนี้ผมชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะชอบตัวไหนก็ เอาตัวจับคู่กันไปก่อนนะครับตัวจับคู่นะครับ จะได้นะครับตัวจับคู่จะได้20 21เดี๋ยวตามนี้เลยนะครับ ได้นะครับหลัก2ก็จะได้20 21 22 23แล้วก็24นะครับสำหรับ3นะครับก็จะได้30นะครับ31 32 33นะครับแล้วก็34นะครับก็ตัวเด่นแล้วก็ตัวจับคู่นะครับตัวเด่นสำหรับวันนี้นะครับฮานอยนะครับ ฮานอยปกตินะครับหรือใคร ลองเอาไปดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ดูคลิปผมย้อนหลังนะครับ หรือดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าที่ให้ไปนะครับตรงไหนเอาไปเล่นฮานอยไหนได้นะครับก็ลองเอาไปเทียบนะครับสมมติวันนี้ผมได้เด่น2และเด่น3นะครับก็ ลองเอาไปจับกันได้นะครับว่าจะเล่นฮานอยไหนนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงได้นะครับ ฮานอย น่าจะพิเศษนะครับไออันแรกครับที่ออกอันแรกอ่ะก็เข้าดีนะครับเข้าดีเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ก็อันนี้ที่ผมลงให้นะครับก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับก็ใคร มีความสามารถก็ลองเอาไปจับเล่นเอาไปจับ เปลี่ยนนะครับเอาไป เล่นฮานอยอื่นก็ได้นะครับสำหรับฮานอยนี้ที่ผมทำนะครับก็จะเป็นแค่ฮานอยปกตินะครับก็คลิปนี้นะครับจะได้ตัวเด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะครับตัวจับคู่ตอนนี้นะครับตัววิน5ตัวนี้นะครับ ผมได้ปรับนะครับก็ค่อนข้างที่จะเข้าดีนะครับตอนนี้มีไทยลาวนะครับแล้วก็ ฮานอยนะครับ ก็จะใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะครับก็ใครชอบนะครับก็ติดตามนะครับติดตามคลิปผมได้นะครับก็จะใช้สูตรตัวจับคู่นะครับ ที่จะได้ เลขอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เหมือนเดิมทุกวันนะครับก็รันตามสูตรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับส่วนตัวนะครับชอบเลข2นะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยเอาไป ต่อยอดได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแนวทางฮานอยนะครับประจำวันนี้วันที่19นะครับวันเสาร์นะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ อยากให้ติดตามรับชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพราะว่าผม ลงช้านะครับเพราะว่า บางทีลงช้าไม่ได้ดูกันนะครับก็เวลาแจ้งมัน เด้งแจ้งเตือนนะครับก็กดกระดิ่งไว้มันก็จะได้เห็นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ ติดตามไว้นะครับจะมีหวยอัปเดตให้ทุกวันนะครับก็ตอนนี้กลับมานะครับมาทำให้นะครับ มารันยาวๆนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ